ทหารรักษาพระองค์ครับ ยังอกอึบสวัสดีครับทุกคนนี่คือช่อง viewwachimali Channel ครับ ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กด subscribe สู่หนึ่งแสน subscriber วันนี้ครับผมจ่าวิวนะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับรักษาพระองค์หรือทหารรักษาพระองค์ด้วยกันนะผมหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทหารเรือมีหรือเปล่าหรือว่ามีด้วยเหรอนะครับผมมีครับโดยทหารเรือเนี่ยจะมีอยู่สองหน่วยด้วยกันนะผมก่อนจะฟังฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe กดแชร์และฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนะผมถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับทหารเรือที่เป็นหน่วยรักษาพระองค์นะผมจะมีอยู่หลักๆอยู่แค่สองหน่วยด้วยกันหรือมีแค่สองหน่วยด้วยกันก็คือหนึ่งนะผมกองพันทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์กรมทหารราบที่หนึ่งกองพลนาวิกโยธินนะผมตั้งอยู่ที่สัตหีบนะผมแสมสารนั่นเองนะผมหรือค่ายพระมหาเจษฎาและราชเจ้านะผมและที่สองนะผมก็คือนะผมที่จังหวัดนราธิวาสนะผมคือ พันรอเก้าคือกองพันทหารราบที่เก้ากรมทหารราบที่สามกองพลนาวิกโยธินนะผมตั้งอยู่ที่นะผมจังหวัดนราธิวาสนะผมอยู่ที่ค่ายจุฬาภรณ์นั่นเองนะผมหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้สำหรับคนที่อาจจะไปตกหน่วยนี้นะผมภาคใต้นะผมก็อาจจะมีตัวเลือกเช่นใครที่สนใจลงสามจังหวัดภาคใต้ลงภาคใต้ลงพันรอเก้าหรือลงรักษาพระองค์จะอยู่ในที่เดียวกันนะครับผมก็คือพันรอเก้านั่นเองนะผมจะมีแค่สองหน่วยนะผมพันรอหนึ่งอยู่ที่สัตหีบแล้วก็พันรอเก้านะผมอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสนะผมโดยหน่วยนี้เวลาทุกคนจะไปเขาจะคัดหุ่นไปนะไม่ใช่ว่าทุกคนใครจะไปตกก็ได้นะผมจะคัดหุ่นไปนะผมส่วนใหญ่ที่ไปตกเนี่ยจะเป็นสองปีด้วยกันเพราะว่าเขาต้องทำงานนะผมฝึกหลายรอบมากก็คือฝึกจากนาวิกโยธินนะฝึกสองเดือนจากศูนย์ฝึกทหารใหม่เสร็จไปตกนาวิกโยธินใครตกนาวิกโยธินเสร็จแล้วฝึกที่ศูนย์ฝึกนาวิกโยธินอีกสองหรือประมาณสี่สิบห้าวันนะสี่สิบห้าวันเสร็จแล้วก็จะมีคนเนี่ยมาคัดเราที่ ศูนย์ฝึกทหารใหม่ของนาวิกโยธินนะที่ค่ายกรมหลวงชุมพรนะผมก็จะมีมาคัดที่นั่นนะครับผมที่นั่นเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะดูบุคลิกเรานะผมว่าส่วนสูงน้ำหนักหน้ารูปร่างหน้าตานะผมให้แบบ หุ่นดีบุคลิกดีเลยทีเดียวแหละครับผมก็เขาจะคัดไปนะผมขอชื่อไปนะผมโดยวิธีการสังเกตคนจะไปคัดหรือว่าหน่วยหน่วยที่เป็นรักษาพระองค์เขาก็จะใส่เครื่องแต่งกายที่เรียบแปร่ก็คือเรียบเนียบมากนะผมรองเท้าเงาชุดเงานะชุดไม่ใช่เงาเลยชุดเรียบนะครับผมชุดเรียบนะผมแล้วก็ใส่สายโยงบ่าแล้วก็สังเกตง่ายก็คือจะใส่เสื้อซับในเสื้อขาวแถบแดงก็คือเสื้อคอแดงที่คนสังเกตกันสำหรับทหารบกก็จะเห็นกันหน่วยที่เป็นรักษาพระองค์ทหารบกก็จะเป็นคอแดงอ่าทหารเรือก็เป็นคอแดงเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหน่วยพวกนี้นะผมเขาจะไม่ให้เห็นหรือว่าไม่ให้รู้เด็ดขาดนะครับผมว่าใครเป็นทหารของรักษาพระองค์จะเวลาเขาออกไปข้างนอกเขาแต่งตัวเป็นทหารปกติเลยนะครับผมสำหรับบางหน่วยนะบางที่เนี่ยเขาจะซีเรียสมากสำหรับการแต่งตัวของทหารรักษาพระองค์แต่บางที่อาจจะไม่ได้ค่อยซีเรียสมากเขาจะแต่งตัวออกไปข้างนอกได้นะผมอันนี้คือวิธีการสังเกตนะครับผมเวลาแต่งตัวหรือว่าเวลาไปไหนเขาจะแต่งตัวแบบใส่เสื้อคอแดงหรือบางทีเขาจะมี อาร์มนะผมแต่บางทีเขาจะดึงอาร์มออกนะผมบางที่อาจจะดึงอาร์มออกไม่ให้รู้ว่าเป็นของรักษาพระองค์เพราะที่อาร์มจะเขียนว่าทหารรักษาพระองค์นะครับผมแล้วก็นะผมพอไปคัดเสร็จแล้วเนี่ยพอย้ายหน่วยจากนาวิกโยธินนะผมอ่ะศูนย์ฝึกทหารใหม่สองเดือนนะผมศูนย์ฝึกนาวิกโยธินอีกสี่สิบห้าวันแล้วก็ไปฝึกที่นะผมไม่นราธิวาสก็ สัตหีบนะผมสองหน่วยนี้นะผมอีกสี่สิบห้าวันนะผมฝึกเยอะมากแล้วก็ พออันนี้คือคือฝึกตอนที่เป็นทหารใหม่นะทหารใหม่เขาจะเรียกว่าน้องใหม่ของหน่วยนั้นๆนะผมพอนกยกวิน่าจะมีน้องใหม่มา ก็คือเราเนี่ยไปอยู่หน่วยนั้นก็จะเป็นน้องเล็กนะผมก็จะฝึกในหน่วยนั้นอีกสี่สิบห้าวันนะผมก็เรียกว่าเป็นน้องเล็กของหน่วยหน่วยพลหนึ่งหรือพลเก้านะผมแล้วก็ ถ้าใครจะไปเข้าเวรนะแน่นอนว่าคนรักษาพระองค์จะต้องไปเข้าเวรวังไปเข้าเวรแถวเขตพระราชฐานต่างๆแน่นอนนะผมก็ใครจะต้องไปฝึกหรือคัดคนเนี่ยไปฝึกท่าอาวุธต่างๆอยู่ประมาณ สี่สิบห้าถึงสาม เดือนด้วยกันนะผมเพื่อและผมฝึกท่ารักษาพระองค์ท่าพระราชทานต่างๆที่ถูกต้อง เป๊ะแข็งแรงนะผมแล้วก็ฝึกเสร็จแล้วเนี่ยจะได้ทำการนะผมจัดเข้าเวรนะผมตามเขตต่างๆโดยทหารเรือนะผมจะมีเขตของทหารเรืออยู่นะผมอันนี้ไม่ไม่สามารถบอกได้อยู่ที่ไหนนะเพราะฉะนั้นนะผมคนที่จะอยากลงรักษาพระองค์จริงนะผมแน่นอนว่าการฝึกหนักหน่วงพอสมควรเพราะต้องใช้ในการถวายงานใช้ในการรณอาวุธต่างๆถ้าเป็นยามต่างๆที่คนเห็นในโลกโซเชียลอันนี้ก็คือเขาผ่านการฝึกฝนมาแล้วบางทีอาจจะเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมบ้างบางทีเขาอาจจะเป็นช่วงที่เผลอลอยหรือว่าอาจเป็นช่วงที่เรียกว่าง่วงนอนต่างๆเพราะการเข้าเวรเนี่ยเรียกว่าต้องยืนนิ่งมากๆนะผมไม่สามารถที่จะแบบขยับได้นะผมอันนี้ก็คือ การเข้าเวรของทหารรักษาพระองค์ครับแล้วแต่ครับใครที่อยากจะไปอยู่หน่วยหน่วยนี้ก็เรียกว่าสมัครใจไปเลยถ้าเรามั่นใจว่าเราหุ่นดีตรงสเปครอยสักรอยสักครับรอยสัก เน้นในร่มผ้านะผมถ้านอกร่มผ้าเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสไปน้อยนึงแต่ถ้าหุ่นดีจริงๆนะผมถ้าหุ่นดีจริงๆนะผมอาจจะไปตกหน่วยนี้ก็ได้ครับและนี่ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับทหารรักษาพระองค์สำหรับทหารเรือนะผมใครที่อยากไปตกจริงๆก็ ลอง ฝึกตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองดูในส่วนส่วนนี้นะผมแล้วก็ลองนะผมถ้าเห็นข้าราชการท่านไหนนะผมใส่คอแดงนะผมนั่นก็คือข้าราชการที่มาจากทหารรักษาพระองค์ของทหารเรือหรือทหารบกนั่นเองนะผมเขากำลังจะไปหาหรือไปคัดทุกคนที่หน่วยครับดังนั้นก็ฝากไว้ให้คิดครับผมดังนั้นใครที่ชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe กดแชร์และฝากคอมเมนต์ใต้คลิปอยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรครับผมสำหรับคลิปนี้ยกอกอึ๊บเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ